มาแล้วครับ เลขเด็ดหวยไทยรัฐงวดนี้ ใครรอกันอยู่บ้างไปดูกันเลย
ใกล้วันหวยออกทีไรก็คิดไม่ออกทุกทีเลยเนาะว่าจะซื้อเลขอะไรดี
ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เรามีแนวทางเด็ดๆ จากเจ้าประจำอย่างหวยไทยรัฐมาฝากกัน
ก็แม่สถิติเขาดีจริงครับ เข้าเป้าแทบทุกงวดเลยทำเอาหลายคนรับทรัพย์กันไปแล้ว
ย้ำกันชัดๆนะครับ งวดนี้ออกวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 เอาละครับ ถึงเวลาที่รอคอยกันแล้ว ไปดูเลขเด็ดงวดนี้กันเลยดีกว่า ขอบอกว่าเลขชุดนี้มีที่มาที่ไปนะครับ มาจากตารางทักษะสูตรเฉพาะของเขาเลย
มาดูกันเลยครับ นี่คือชุดตัวเลขทั้งหมด ทั้งเลข 3 ตัว 2 ตัว จดกันไว้ได้เลย
ได้เลขไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มีเรื่องสำคัญที่ต้องย้ำเตือนกันนิดนึงครับ
ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยมันก็มีความเสี่ยง ไม่มีอะไรแน่นอน 100%
ซื้อเอาไว้ลุ้นสนุกๆก็พอนะครับ ให้เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆ อย่าให้เดือดร้อนตัวเอง
สรุปก็คือซื้อแต่พอดีพอดีนะครับ ถ้าถูกรางวัลขึ้นมาก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วย
ก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะครับ และงวดหน้ามาลุ้นกันใหม่ สวัสดีครับ